รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรค
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ขึ้นโลโก้ช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ กราฟิกนกสีฟ้าบินอยู่บนท้องฟ้าก่อนกลายเป็นสัญลักษณ์นก โลโก้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ โลโก้คิดซนพลัส ขึ้นข้อความเสนอ กลุ่มคนชายหญิงพูดคุยกัน ขึ้นข้อความ สังคมชุมชน มือทหารเด็กข้าราชการช่วยกันปลูกต้นไม้ ขึ้นข้อความ ความสามัคคี กลุ่มเกษตรกรหลายวัยชูมือยิ้มแย้ม ขึ้นข้อความความสำเร็จ กลุ่มคนหลายสิบคนยกนิ้วชูมือยิ้มกว้าง ชายสองคนยิ้มแป้นชูผ้ามัดย้อม ชาวนาสามคนยืนยิ้มชูรวงข้าว กลุ่มคนสิบคนยืนเรียงหน้ากระดานชูมือ ขึ้นโลโก้น้ำหนึ่งไทยเดียว
โอ้แต่ก่อนวิ่งกันเนี่ยทอดก่อนถนนดินอ่ะฝั่งอนุนอ่ะเป็นทางผ่านเลยนะโอ้โห ฝั่งอนุนเขาขายกันฝั่งอนุนกงข้ามมันอ่ะเปิดเลยอ่ะใครมีไปซื้อได้เลยเพราะมันทางผ่านกันนะนี่ทางผ่าน
ทุกข์สิคะโห มาก เงินเงินทองทองนี่ อย่าให้มีเลยหยิบ ไม่ขอก็หยิบก็ลักก็อะไรแหลกไปแล้ว โอ้ยผจญมาเยอะมากไม่ไหว
ขึ้นข้อความคลองจระเข้น้อยจังหวัดฉะเชิงเทราถอดบทเรียนแก้ปัญหายาเสพติดในชุมชน
ยาเสพติดเป็นปัญหาร้ายแรงที่แพร่ระบาดในระดับโลก และเป็นที่รู้กันว่าที่ไหนก็ตามที่มีปัญหายาเสพติดระบาด จะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปสู่ปัญหาอื่นๆอีกมากมาย ในประเทศไทยเองก็มีปัญหาด้านยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลาหลายสิบปี โดยเฉพาะที่นี่ ชุมชนคลองจระเข้น้อย อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราหมู่บ้านที่ทำการเกษตรเลี้ยงชีพ มีวิถีชีวิตที่ดูสุขสงบ แต่หากย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่นี่เคยประสบปัญหาด้านยาเสพติด ทั้งการเสพและการค้าอย่างรุนแรง
ในอดีต ก็ทำอาชีพเนี่ยทำนา ทำเกษตรกรรมต่างๆแล้วก็มาเลี้ยงปลามาเลี้ยงกุ้ง ทีนี้ พอมาเริ่มรวยเนี่ยคนก็เริ่มเยอะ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 ขึ้นมานะวัยรุ่นก็ผ่านถนนนี่ ดีมั่งไม่ดีมั่ง นะไม่ใช่แบบนี้ ทีนี้ เรื่องหนักหนาก็ไอ้เรื่องยาเสพติดเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย
คือสมัยนั้นน่ะ คือเรียกว่าคลองจระเข้น้อยของหมู่สองของตำบลเกาะไร่เนี่ย นะครับ มี เรียกว่าวัยรุ่นนะนะ ประมาณห้าหกสิบคน เรียกว่าอยู่ใน ขบวนการเสพทั้งนั้นเลยนะครับมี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 เด็กเด็กสองคนที่ว่าไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด นอกนั้นเสพหมดครับ กลางคืนเนี่ย ผมนั่งอยู่หน้าบ้านเนี่ยแทบไม่ได้หลับได้นอนอ่ะเพราะว่าจะมีพวกเด็กวัยรุ่นพวกนี้เดินทั้งคืน ทั้งคืนฮะตั้งแต่หกโมงเย็นไปถึงเช้าสุนัขเนี่ยพูดตรงๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะสุนัขเนี่ยกลางคืนไม่ได้หลับได้นอนอ่ะ นะครับแต่กลางวันเนี่ยหาหาสุนัขไม่เจอเพราะสุนัขนอน เขาเห่าทั้งคืน
หมาเห่าจนเมื่อยหลับ เป็นการเปรียบให้เห็นภาพของชุมชนคลองจระเข้น้อยในเวลานั้น ที่มอเตอร์ไซค์ส่งเสียงดังทั้งคืน คนนอกเข้ามาซื้อยา คนในทั้งเสพ ทั้งขาย ส่งผลให้หมู่บ้านที่เคยสงบสุข เริ่มเกิดรอยร้าว
ก็กินเหล้ากินยาไปมั่งทะเลาะเบาะแว้งกันมั่งเพราะมันไอ้คนมันตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น คนครอบครัวที่ติดกับครอบครัวไม่ติดมันก็เกิดระแวงกันไอ้ที่มันหนักหนาสาหัสเนี่ยมันก็คือลูกผม นะ ลูกผมเนี่ยบุหรี่ไม่สูบ เหล้าก็ไม่กิน นะแต่ติดยาบ้า สูบจนเบลอบ้างแล้วก็จน เงินไม่มีนะ ไปเชื่อยาเข้ามาเนี่ยเป็นเงินประมาณ ห้าหกหมื่น ลูกผมนี่ก็น่าดูอยู่แล้วนะหลานผมมาทองพ่อทองแม่รักหมด
ไปเรียนแล้วก็ติดยาติดอยู่อะไรมาอย่างเงี้ยก็ ทุกข์สิคะโห มาก เงินเงินทองทองนี่ อย่าให้มีเลยหยิบ ไม่ขอก็หยิบก็ลักก็อะไรแหลกไปแล้ว เอาไปเลิกมั่งอะไรมั่งแต่เขาก็มันก็ไม่เป็นผลนะ ก็มา อยู่บ้านก็ ไม่เลิก
ความทุกข์กัดกินความสงบสุขของหมู่บ้านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งชัยชาญจำเริญ ผู้เฝ้ามองความเป็นไปของชุมชนคลองจระเข้น้อยมาเนิ่นนาน ได้ก้าวเข้ามาเป็นนายกอบต.ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัญหาเรื่องยาเสพติดถึงได้เริ่มแก้ไข
พอดีผมก็ได้รับเลือกเป็นสมาชิก สภาองค์การผ่านตำบลเกาะไร่ นะครับก็เข้าไปอยู่ในสภาเสร็จแล้วก็ได้พบกับ ผู้คน มากหน้าหลายตาด้วยกันก็เลยพอดีมีตำรวจอาสาเนี่ยนะครับอาสาตำรวจชุมชนเนี่ยเข้ามาผมก็เลยไปปรึกษาเขาอะนะครับแล้วเขาก็มานั่งสืบสภาพกันนั่งปรึกษากันสามสี่คน นะครับมานั่งดู คือใครว่างอย่าง ลุงเสมเนี่ยเขาว่างลุงเสมก็แวะมานั่งคุยคือใครว่างก็แวะมานั่งคุยมานั่งคุยกัน แล้ว ดูไปเรื่อยว่าคืนนึงเนี่ยมันจะมีสักเท่าไหร่ นะครับคราวนี้ก็สืบสภาพกันอยู่เป็นเดือนนะไม่ใช่ว่าวันสองวันนะหกเดือนเจ็ดเดือนไปแล้วก็เราก็มานั่งปรึกษากันว่าจะดำเนินการอย่างไรดี
ขึ้นข้อความแก้ปัญหายาเสพติดที่กัดกินชุมชน ด้วยมาตรการบันไดสามขั้น
อีกคราวนี้ในเริ่มแรกเลยเนี่ยเราดำเนินการคือ เราใช้มาตรการ ยุทธศาสตร์บันไดสามขั้น เริ่มต้นเลยนะฮะ ยุทธศาสตร์บันไดสามขั้นเนี่ยคือขั้นที่หนึ่ง ลด ขั้นที่สองละ ขั้นที่สามทำลาย นะครับขบวนการลดคือเราเราก็จะมีเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ของเรา นะครับเราก็ลองผิดลองถูกกันนะ คือก็อาศัยโรงนาบ้านแม่ยายผมเนี่ยเนี่ยหลังติดหลังเนี่ยเขาจะเป็นโรงโรงนาใหญ่ๆเอาตรงนั้นเนี่ยเป็นเป็นเป็นศาลาประชาคม
ชัยชาญนั่งประชุมกับทีมงาน
เมื่อได้ศาลาประชาคมชั่วคราว ก็ถึงคราจัดทำข้อมูล คัดกรองครอบครัวที่มีผู้เสพยาเสพติด เพื่อหาจำนวนที่แน่ชัด
มีประชาชนเข้ามาให้ความร่วมมือไม่กี่คนหรอก เพราะว่า เขาก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องนะครับไม่ใช่เรื่องอย่างหนึ่งคือถ้า ดำเนินการไปแล้ว เดี๋ยวจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะมันเป็นเกี่ยวพันกันเป็นพี่น้องกันหมดแหละญาติกันหมดครับ เราก็ทำทำอยู่หลายรอบนะครับ เราก็ยังไม่สามารถที่จะ เอ็กซเรย์ได้ว่า บ้านใครติดบ้านใครยังไม่ติด นะครับ ก็หลงทางปีขวาเข้าไปแล้วยังยังหลงทางอยู่ ไม่รู้จะทำยังไง
ในขณะที่กำลังจะมืดแปดด้าน แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็เริ่มชัดเจนขึ้น ทางเดียวที่ทีมงานเห็นพ้องต้องกันในการแก้ปัญหานี้ คือการสร้างความเชื่อใจให้กับคนในชุมชน
ก็ใช้วิธีเนี้ย ใช้จนจนกระทั่งว่า มี เด็ก โดนจับ นะโดนจับเป็นเรื่องของยาเสพติดเนี่ยไปตรวจปัสสาวะเจอ แล้วก็ดำเนินคดี อีกคราวนี้ ผมก็คุยเดียวว่า เอ่อเราจะทำข้อตกลงได้ไหมระหว่างโรงพักกับหมู่บ้านเนี่ย ว่าถ้ามีเด็ก ที่โดนจับ แล้วพาไปตรวจปัสสาวะ พบฉี่สีม่วง นะครับแล้วก็ให้ หมู่บ้านเนี่ย เอามาบำบัด ผู้ปกครองเขาก็เริ่มเริ่มให้ความเชื่อเชื่อมั่นเริ่มเชื่อใจกันแล้วว่า ทางทาง ชุมชนเนี่ยเขาสามารถที่จะดำเนินการได้ ก็เริ่มทยอยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ในที่สุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม การประชุมประชาคมโดยมีชาวบ้านเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงจึงได้เกิดขึ้น การประชุมในครั้งแรกเป็นการประชุมเพื่อหาทางออกให้กับชุมชนถึงปัญหายาเสพติดพร้อมคัดเลือกคณะทำงานรับผิดชอบสอดส่องดูแลปัญหายาเสพติด สามสิบเอ็ด คน โดยมีนายสุขเกษมคงถาวรเป็นประธานประชาคม
สุขเกษมพูด
เราเป็นประธานนะ คือเดือนหนึ่งเลยเราก็ให้มาประชุมกัน เรื่องปัญหาแต่ละปัญหาเนี่ยแต่เดือนต้องมาต้องมาประชุมกันเอาปัญหามาถกกัน แต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยมันจะมันจะดีฝ่าดีฝ่าไปคุยกับตามร้านคงร้านค้านะ
เราก็เริ่มต่อเริ่มกระบวนการ เอ็กซเรย์ต่อ เอ็กซเรย์ก็คือที่ว่า ให้พี่น้องเนี่ยมา มามาลงรายชื่อกันว่าใคร เสพ ป้าเนี่ย ป้าลงไปเลยว่าในกรเนี่ยเสพไหมในขอเสพไหมรู้ใครลงชื่อไปเลยเราไม่ต้องกลัวว่าผู้เสพเนี่ยเขาจะรู้ว่าใครใครเพราะเป็นลงคะแนนลับ อันนั้นก็เป็นแรงดึงดูด ให้เขาต้อง นะครับ ดำเนินการนะแล้วก็มีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของเขาอะนะไม่ต้องกลัวใครแล้ว ก็ลงลง นะจนจนแน่ชัดแล้วนะครับว่า ในในในจำนวนห้าหกสิบคนที่ที่มีอยู่นะ เสพหมดทุกคน พอเสพหมดทุกคนเสร็จปุ๊บ เราก็ ชื่อเนี่ยเก็บไว้ไม่ให้ไม่ให้ใครตำรวจก็ไม่ให้
ขึ้นข้อความการไม่ยอมรับความจริงเป็นอุปสรรคใหญ่
มาด่ากันแล้วแต่ก่อนเนี่ย เนี่ยมาลงร้านเนี่ยลงร้านแล้วขายของเนี่ยพอมาด่าเลยว่าว่ามึงเนี่ยลูกกูรู้ยังไงอย่างงี้ มึงรู้ว่าลูกติดติดตามมาด่าถึงบ้านเลยครับ
ก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะก็ยัง ชะงักชะงักงานไป พอชะงักงานไปเสร็จปุ๊บก็ มานั่งปรึกษากันอีกแล้วเอายังไงกันดี นะก็ต้องตัดสินใจให้เป็นให้ให้ให้เฉียบขาดไปเลยนะครับถ้าเราเริ่มทำแล้วเนี่ยเราก็จะต้อง ทำให้ขาดนะครับถ้าทำอย่างนี้มันไปไม่ได้ ถ้าไปไม่ได้ไอ้พวกนี้ก็ยัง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 เดินกันทั้งคืน
พระอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า
ดูเหมือนว่ายิ่งแก้ความขัดแย้งยิ่งลุกลามบานปลายแล้วพวกเขาทำอย่างไรต่อไปถึงสามารถเอาชนะยาเสพติดในคราวนั้นมาได้มารับชมกันต่อช่วงหน้าครับ
รถมอเตอร์ไซค์ขับในชุมชนยามค่ำคืน ขึ้นโลโก้รายการน้ำหนึ่งไทยเดียว ขึ้นโลโก้รายการน้ำหนึ่งไทยเดียว สุกเกษมขับมอเตอร์ไซค์
การรณรงค์แก้ปัญหาของชุมชนคลองจระเข้น้อยตั้งอยู่บนแนวคิดไม่สร้างกระแสต่อต้านไม่ประณามเพราะผู้เกี่ยวข้องล้วนเป็นเครือญาติในชุมชนและลงมือปฏิบัติการแบบให้ความช่วยเหลือให้อภัยให้โอกาสกลับใจเพื่อให้ผู้หลงผิดกลับมาสู่สังคมด้วยความยินยอม
สุกเกษมนั่งคุยกับชาวบ้าน ทีมงานถามว่าที่เขามีการทำประชาคมกัน แม่ได้เข้าร่วมไหม
เข้าค่ะ เข้าร่วมกับเขา มีพวกคณะกรรมการที่คอยมาพูดมาคุยพวก อะไรอะชาวบ้านอะไรเงี้ย ให้ดูแล กันคนละกี่ครอบครัว แล้วแต่สี่ครอบครัวห้าครอบครัวทั้งบ้าน ทั้งบ้านที่ลูก ติดยาด้วย ก็คอยมาดูแล้วมาพูดมาคุยอะไรอย่างเงี้ย จ้ะ
คือเราจะใช้กรรมการที่เป็นพี่ญาติพี่น้องกัน เข้าไปพูดคุย นะไปพูดคุยชักชวน เข้าร่วมโครงการเราก็ใช้ไอ้ยุทธศาสตร์นี่แหละเริ่มแล้วเริ่มเริ่มลุกแล้ว คือคุณไม่ต้องไปบำบัดที่ไหนอะบำบัดอยู่กับบ้านนั่นแหละ อ่า เอาบ้านไปลงโรงพยาบาลเนี่ย เออว่าเอาเอาบ้านไปโรงพยาบาลเอาเตียงคนไข้ไว้ที่บ้านหมอก็คือกรรมการ ใช่ไหมฮะ ไม่ได้รักษาอะไร รักษาจิตใจเขา นะครับไม่ได้รักษาอะไรรักจิตใจ รักษาจิตใจให้กำลังใจเขา
คุยก็คุยในสิ่งที่สร้างสรรค์ให้มันดีขึ้นนะอืม แล้วแล้วพวกเราก็พร้อมจะให้อภัยเขาเขาก็ดีใจนะเออยังให้อภัยเขาทั้งทั้งที่รู้นะเรื่องจริงเราน่าจะเอากฎหมาย เออแต่เราไม่เอาอะ คุยดีกว่า
คณะทำงานเดินหน้าพูดคุยปรับเปลี่ยนทัศนคติของผู้เสพอย่างแข็งขันแบบญาติมิตรไปพร้อมๆกับการตั้งด่านสกัดกั้นเพื่อป้องกันยาเสพติดผ่านเล็ดรอดเข้ามาในหมู่บ้าน
เนี่ยครับเมื่อก่อนเนี่ย ผมเคยสร้างสร้างป้อมให้ตำรวจตรงนี้ครับ
ก็คือตั้งด่านกันตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับตั้งตรงนี้เลยไอ้ตรงนี้คือคือจะตั้งเป็นประจำ แต่แต่เราเราตั้งตรงนี้นานๆเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ย ผู้ค้าหรือผู้เสพเนี่ย รู้แล้วว่าเรา เราผ่านตรงเนี้ยเราจะต้องเดินเจอตำรวจเรียกตรวจแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็เลย ไม่ตั้งประจำเราจะไปตั้งไปเรื่อยๆ ไปตั้งทางผ่าน เพราะหมู่บ้านของเราเนี่ยเป็นทางผ่านที่จะไป ข้ามคลองไปฝั่งฝั่งเมือง ฝั่งนู้นเขตอำเภอเมืองอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะมีทางผ่านไป เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาทางที่ไปไปไปตั้งเพื่อสกัดเขา นะครับสกัดเขาไม่ให้เขาผ่านเข้าไป
ขึ้นข้อความ การแก้ไขปัญหายาเสพติดต้องอาศัยกุศโลบาย
ธงสีขาวสะอาดตาปลิวไสวตามแรงลมที่ประดับอยู่ทุกหลังคาเรือน คือสัญลักษณ์ของความร่วมมือร่วมใจกัน เอาชนะปัญหายาเสพติดที่ผ่านมาในอดีต เป็นกุศโลบายที่คณะทำงานเลือกใช้ในการสร้างแรงกดดันให้กับผู้เสพยาเสพติดที่นอกเหนือไปจากการชักชวนให้เลิกยาเสพติดในหมู่เครือญาติ
ธงขาวเนี่ยนะครับคือที่เรามอบให้กับผู้ที่ ลดละเลิกแล้ว แล้วอย่างหนึ่งคือธงขาวเนี่ยเป็นกุศโลบายของชุมชนเรา คำว่ากุศโลบายคือ ผู้ที่ได้รับธงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ปลอดยาเสพติดมาก่อน หรือบ้านที่ผ่านการบำบัดมาแล้วเนี่ย ก็จะได้รับธง พอได้รับธงเสร็จปุ๊บไอ้บ้านที่ยังไม่ผ่านการบำบัดหรือไม่ยอมเข้ามาบำบัดกับเราเนี่ย ก็จะไม่มีธงติดหน้าบ้าน
ครับ
อีกคราวนี้ไอ้ลูกหลาน หรือว่าคนที่อยู่ในบ้านที่เป็นนักเรียนปหนึ่งปสองเนี่ย ก็ผ่านมาเห็นบ้านเออบ้านนายกบ้านบ้านบ้านเพื่อนเนี่ยมีธงขาวติด
อะฮะ
ก็จะไปถามผู้ปกครองแล้วพ่อ ทำไมบ้านเราไม่มีธงขาวอย่างบ้านเพื่อนหนูอ่ะ
ครับ
นะอย่างนี้บังเอิญบ้านนั้นน่ะพ่อเป็นผู้เสพ ใช่ไหม
อืม
เมื่อลูกถามเข้าบ่อยๆเข้าแล้วทำไมบ้านเราถึงจะได้ธงบ้าง
อา
หนูอยากได้ธง นะครับอีกคราวนี้พ่อเนี่ยจะตอบลูกไม่ได้ก็จะเกิดความละอายเกิดความหนักอกหนักใจแล้วว่าลูกเนี่ยมันเกิดมีปมด้อยอะไรในในตัวแล้วว่าบ้านตัวเองทำไมไม่มีธง
อา
บ้านเพื่อนมีธง อันนี้คือกุศโลบายเป็นแรงกดดันให้ให้ผู้เสพเนี่ยเข้ามาหาเรา
ครับ อา
แล้วก็สมัครเป็น คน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 ไข้หรือว่า สมาชิกของเราเพื่อทำการบำบัดต่อไป
ชัยชาญจัดธงสีขาวที่แขวนอยู่หน้าบ้าน
แล้วใช้เวลานานไหมครับกว่าจะแบบ กว่าจะทุกบ้านกว่าทุกบ้านจะได้ธงสีขาวทั้ง
หลายปีฮะ สามสี่ปี ไม่ใช่ปีสองปีนะสามสี่ปี นะครับทำทำทำกันแบบลืมเวลา นะครับทำเพราะเราเราไปทำแล้วนั่งนับเวลานั่งนับเวลาแล้วมันเครียด
ธงสีขาวหน้าบ้านหลังอื่นๆ
วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครอบครัวกลุ่มสุดท้ายได้รับการรับรองปลอดยาเสพติด ถือเป็นชัยชนะเหนือยาเสพติดที่สร้างโดยชุมชนอย่างแท้จริง
รู้สึกดีขึ้นนะคะรู้สึกดีขึ้นมาก เบาอกเบาใจ กับลูกกับเต้าโอ้โหตอนลูกติดนี่ ไม่ฟังอะไรไม่อะไร ตอนนี้ค่อย
แต่ตอนนี้ก็ ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น ดีขึ้นแล้วไม่ต้องอันนั้นทำงานทำการเอางานเอาการ เก็บเงินเก็บทองมีกินมีใช้
ที่ประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะ ความร่วมมือ นะครับกรรมการเองเนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินการโดยลำพัง ให้ประสบความสำเร็จได้ ถ้าไม่ได้รับ ความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน ของหมู่สอง นะครับถ้าพี่น้องประชาชนหรือผู้เสพเนี่ย ไม่ไม่เข้ามาร่วมโครงการกับเราเนี่ย เราสานต่อไม่ได้
กลุ่มเมฆเคลื่อนผ่านท้องฟ้าไปอย่างรวดเร็ว
กาลเวลาเคลื่อนผ่านไป ยี่สิบสอง ปี ชัยชนะของชุมชนในวันนั้นอาจกลายเป็นภาพวันวาน เพราะปัญหายาเสพติดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแก้ไขให้หมดไปอย่างสิ้นซาก แต่สิ่งที่ยังคงฝังรากอย่างลึกอยู่ในชุมชนคลองจระเข้น้อย นั่นคือแนวคิดและวิธีการต่อสู้กับยาเสพติดที่ส่งต่อมาถึงคนทำงานรุ่นใหม่ ผู้ใหญ่พะเยาพวงเจริญ คือหนึ่งในผลงานของกลุ่มประชาคมในอดีต ที่สามารถดึงมือวัยรุ่นติดยาคนหนึ่ง ให้ขึ้นมาสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ดังเช่นในปัจจุบัน
ตอนนั้นผมมีปัญหาในเรื่องของยาเสพติดนะครับผมเสพสารเสพติดหรือยาบ้านะครับ จน ประสาทหลอนผมแทบจะเอาตัวไม่รอดนะครับน้ำหนักตอนนี้แปดสิบแต่ก่อนนี้เหลืออยู่ประมาณสี่สิบโลคือเบลอไปหมดแล้วนะครับเห็นคนไกลๆก็ ว่าเขานินทาว่าอะไรนะพกมีดพกอะไรแล้วนะครับคนในชุมชนไม่ ไม่เอาผมเลยนะครับ ผมนี้อยู่แบบโดดเดี่ยวแต่ได้กลุ่มกลุ่มในชุมคนในชุมชนกลุ่มนี้นะครับเข้ามาพยุงนะครับแล้วมาช่วยเหลือ แล้วผมก็ มาเชื่อฟังพวกเขานะครับเขากระตุ้นให้ผมเลิก ผมคิดว่าถ้าตอนนั้นไม่มี กลุ่มชุมชนเข้มแข็งเนี่ยนะครับผมคิดว่าผมตายไปแล้วนะครับไม่ก็อยู่ในคุกเพิ่งจะออก ผู้ใหญ่คงไม่ได้เป็นนะครับ
จากความช่วยเหลือจากกลุ่มประชาคมในวันนั้น วันนี้ผู้ใหญ่พะเยาในฐานะผู้ใหญ่บ้านชุมชนจระเข้น้อยคนปัจจุบัน และทีมงานจึงทุ่มเททำงานในทุกวันนี้เพื่อชาวชุมชนคลองจระเข้น้อย โดยอาศัยโมเดลที่ได้รับสืบต่อมา
บ้านไหนติดยาเสพติดเราก็ไป ไปแล้วไปคุยกับพ่อกับแม่คุยกับไอ้เด็กที่ติดอะ ให้มันให้มันเลิกให้มันเลิกคุยให้มันเลิกอะ เดี๋ยววันไหนเขาเบื่อเขามีจิตสำนึกดีๆขึ้นมา ในหมู่บ้านเราเนี่ยคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเลยเนี่ยเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเขาคิดได้เขาอาจจะ หันมาหาเรา แต่ไอเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ย เราก็พูดกับมันไปว่าเออไม่ดีนะงี้นะ เรียกพ่อเรียกแม่มาประชุมเนี่ยท่านประธานสุขเกษมเนี่ยเขาก็เรียกประชุมทุกเดือน ให้ไปอบรมสั่งสอนลูกเรา เราต้องการ ในครอบครัวเราก่อน พอครอบครัวเราไม่มีเราก็สามารถไปบอก ในชุมชนเราได้ แต่ถ้าเกิดในครอบครัวเรา ไม่ปลอดไม่พร้อม แล้วเราจะกล้าไปบอก คนในชุมชนเลย
อุ้มเขาขึ้นมาครับช่วยพยุงตัวพุ่ง พยุงเขาขึ้นมานะครับให้เขามีที่ยืนนะครับก็เหมือนเรานะครับเหมือนกลุ่ม คนกลุ่มงานตอนแรกนะครับที่ที่เข้ามาทำงานที่อุ้มเราขึ้นมานะครับแล้วโดยเฉพาะน้าเสมเนี่ยแกหาที่ยืนให้เราได้นะครับ วันนั้นเรามีที่ยืนเรามีที่ยืนเราก็เราก็เอาตรงนี้นะครับไปปรับใช้นะครับเราก็เอาใจไปแลกหางานนะครับหางานให้คนในชุมชนทำ เด็กกลุ่มไหนที่ที่มีปัญหาเนี่ย เราจะมองออกนะครับเพราะเราคนคนเคยผ่านมานะครับเมื่อกลุ่มนั้นเนี่ยเราไปสร้างงานแล้วก็ เขาก็ถึงว่าเขาจะติดลดละอยู่แต่เขาก็ จะไม่สร้างปัญหาให้ชุมชนใช่ไหมครับเพราะว่า เราหางานให้เขาทำเขามีงานทำ ครอบครัวเขามีกินใช่ไหมครับเขาก็ จะไม่มีปัญหาในในเรื่องของการที่ จะไป ลักเล็กขโมยน้อยในชุมชน
ครับก็ดีใจฮะดีใจ ดีใจมากเลยว่าจากจากผู้เสพอะนะครับจากผู้เสพแล้วกลายมาเป็นผู้นำอะนะครับแสดงว่าชุมชนของเราเนี่ยที่ดำเนินการโครงการมาเนี่ย ดำเนินการแล้วเนี่ย มันได้ผลเกินคาด และคนที่กลับตัวได้ทุกคนนะครับไม่ใช่ว่ากลับตัวแล้วก็ไปไหนไม่รู้เขายังมีรกรากอยู่นี้แล้วกิจการที่เขาดำเนินการทุกคนก็ดีขึ้นทุกคน นะครับดีขึ้นทุกคน ถือว่าเป็นผลที่ น่าพอใจไม่ ไม่ไม่เสียแรงนะครับเพราะว่าที่ทำมาเนี่ย เพราะน้ำตา ของผู้ปกครอง นะครับแต่พอมาถึงปัจจุบันเนี่ย ได้ยินแต่เสียงหัวเราะ
หญิงผมรวบอุ้มเด็กชายนั่งยิ้มกว้าง ขึ้นข้อความ แนวทางที่เคยสร้างไว้คือมรดกทางความคิดให้คนรุ่นใหม่ได้สืบสาน
มันก็เป็นเหมือนมรดกชิ้นหนึ่งที่ ผู้นำ จะต้องหา หาผู้ที่มารับช่วงแทนนะครับ ผู้ที่มารับช่วงแทนคิดว่าไม่ยากนะเพราะว่า เวลาเนี้ยมันเป็นรูปธรรมอยู่แล้ว นะครับไอ้การที่เราจะส่งต่อเนี่ยเหมือนกับเราส่งต่อเราเราปั้นเสร็จแล้วเป็นรูปเป็นร่างเสร็จแล้วเพียงแต่ เรามอบให้เขา ไปเป็นผู้ดูแลรักษา
เรากลับมาสร้างอ่ะนะสร้างหมู่บ้านของเราอ่ะ เราดีใจนะครับ ปืมีความภูมิใจอ่ะตอนนี้เราก็พยายามที่จะส่งต่อให้คนรุ่นใหม่นะครับพยายามนะครับ พยายามที่ เรียกเด็กๆรุ่นใหม่เข้ามาศึกษาแต่เด็กที่นี่ก็โดยมากมันจะ เขาจะเข้าประชุมกัน ตั้งแต่เล็กๆนะนี่ โดยมากจะมีประชุมอยู่ก็มีเด็กๆเข้าด้วยนะเป็นประชุมเป็นเป็นเดือนนะครับ
ส่งต่อก็ต้องดูเด็กรุ่นใหม่ที่มันพร้อมที่จะทำกับเราไหมใช่ไหมณวันนั้นถ้าเกิดพวกผมเกษียณหรือท่านประธานเขา ไม่ไหว ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่ส่งต่อแต่คือว่าเรารณรงค์เราพยายามแบบไม่ให้มีอะไร ในหมู่บ้านเราเนี่ย
แม้ทุกวันนี้ชุมชนคลองจระเข้น้อยยังคงต้องเผชิญปัญหายาเสพติดคุกคามเหมือนกับพื้นที่อื่นๆในประเทศ แต่โมเดลจากความสำเร็จในอดีตก็ยังคงงอกงามและปกป้องหมู่บ้านของพวกเขาให้ปลอดภัยจากยาเสพติดได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ขึ้นข้อความชุมชนคลองจระเข้น้อยในอดีตสามารถเอาชนะยาเสพติดได้ด้วยความเข้าใจดุจญาติมิตรและกลไกชุมชนผ่านมา ยี่สิบสอง ปีโมเดลนี้ยังคงถูกนำมาใช้ปกป้องหมู่บ้านของพวกเขาโดยคนรุ่นใหม่ที่พร้อมทำงานเพื่อชุมชนขอขอบคุณชัยชาญจำเริญอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะไร่ผู้ก่อตั้งประชาคมชุมชนจระเข้น้อยสุขเกษมคงถาวรประธานชุมชนคลองจระเข้น้อยชาวบ้านชุมชนคลองจระเข้น้อยทุกคนสร้างสรรค์รายการณัชวันใจธรรมดุษฎีสายน้ำเขียวช่างภาพพนมเกลี้ยงกลมดูแลการผลิตภารวีพจนปกรณ์ควบคุมการผลิตกิติกาเกี้ยงกลมโลโก้บริษัทคิดซนพัฒน์
ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
โลโก้ช่องเก้า เอ็มคอท